ดวงเฮงมั่งมี ดวงดีรอบด้าน ต้อนรับปี 2568 ทองอักษรจีนมงคล สีเขียวปลอดภัยตลอดปี สีน้ำเงิน ประสบความสำเร็จ สีทอง เงินทองมากล้นทวีคูณ สีชมพู สมหวังดั่งปรารถนา ดีไซน์ลงบนทองแท่งออสสิริสด้วยเทคนิคปั๊มพิเศษ Gold Stamping ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 1 กรัม 1 สลึง และ 1 บาท เริ่มต้น 3,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
ในนโยบายแรกนะครับที่ทรัมป์จะทำเนี่ยนะครับอันนี้คือนโยบายที่1นะครับผม 22.50 โอเคนโยบายแรกคือ ขึ้นภาษี ศุลกากรนะครับมันคือภาษีที่จะเป็นกำแพงภาษีครับ สำหรับในฝั่งของทรัมป์ที่ทรัมป์จะทำให้อเมริกาขึ้น การขึ้นกำแพงภาษีเนี่ยในระยะสั้นๆน่ะ จะทำให้ สินค้าของอเมริกาขายออกได้มากขึ้นถามว่าทำไมอ่ะ อย่างนี้ครับ พอเวลาที่สินค้าชนิดเดียวกันเนาะที่มาจากต่างประเทศนะครับ อย่างมาจากจีนอย่างเงี้ยราคาเขาอาจจะประมาณสัก1เหรียญของอเมริกามันอาจจะต้นทุนแพงกว่าจากค่าจ้างนะที่มันสูงกว่า มันอยู่ประมาณสักเหรียญ50เซนต์ พออเมริกาประกาศขึ้นกำแพงภาษีขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ราคาสินค้านำเข้านั้นน่ะของจีนน่ะจากราคา1เหรียญเนี่ยมันอาจจะเพิ่มใกล้ๆกับอเมริกา อาจจะเป็นที่1เหรียญ40เซนต์ ทำให้พอมาเปรียบเทียบคุณภาพแล้วเนี่ย คนอเมริกาอาจจะซื้อนะครับในฝั่งของสินค้าอเมริกามากกว่านั่นเอง ในระยะสั้นๆนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่พอขึ้นปุ๊บ เราจะเห็นอเมริกามีโอกาสเห็นสภาพที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ประเทศที่โดนกำแพงภาษีเนี่ย เขาขึ้นกำแพงภาษีกลับ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ส่งออก รถยนต์มีอย่างนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย มีโอกาสโดนผลกระทบเหมือนกันทำให้ในระยะที่ รอว่าประเทศนั้นตอบโต้กลับเนี่ยมันจะเกิดสงครามการค้า ซึ่งทำให้การขึ้นภาษีเนี่ยมันกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งโลกครับ อันแรกอ่ะถ้าอเมริกาขึ้นภาษีอ่ะใช้ในประเทศเยอะอ่ะอันนี้ลบทอง ระยะยาวหน่อยนะครับโดนภาษีโต้กลับ สงครามการค้ามาเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว เราเคยเห็นกันนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ PMI ของอเมริกาหรือทั่วโลกมันชะลอตัวพร้อมกันทองมันดีดแรงนะ ภาพจะเป็นแบบนั้น นะครับในนโยบายแรกนะครับต้องแยกให้ออกนะครับว่า1คือถ้าอเมริกาขึ้นอะยังไงก็ต้องทำดอลลาร์แข็งก่อนลบทองนะครับแต่ถ้าสงครามการค้าเกิด บวกทองทันที มันจะแบ่งเป็นส่วนนะครับอันนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลย นะครับใครแคปทันแคปได้เลยครับนี่คือนโยบายแรกนะครับ โอเค มากันต่อในนโยบายที่2นะครับผม นโยบายที่2เนี่ย เรา พูดถึงเรื่องของ ภาษีครับนโยบายภาษีในอเมริกาที่เขาจะลดภาษี ผมพยายามทำให้เป็นหน้าตาที่แบบว่า ดูง่ายที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าผมทำเป็นปืดเขียนเป็น paper เนี่ย ไม่มีประโยชน์ให้ท่านดูหรอกครับ อย่างนี้มีประโยชน์กว่า แล้วเราจะอธิบายเพิ่มตรงที่ว่า เราจะเห็นใช่ไหมครับ ไม้แรก คือเขาเนี่ยลดภาษีนะครับไม้แรกนะเอาเราดูอันที่1ก่อนนะ1นะครับเมื่อลดภาษี สิ่งที่ตามคืออะไรครับ แน่นอนว่าการลดภาษีเมื่อเทียบกับในชาติตะวันตก ต่างๆอเมริกาเนี่ยก็จะมีการเก็บภาษีที่น้อยกว่าที่อื่นครับเพราะเขาลดภาษีไง แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นมาอย่างที่2ครับ ไปอย่างที่2มันดึงดูดให้เม็ดเงินเนี่ยจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในอเมริกาครับ แล้วอย่างที่3นะครับก็เกิดเรื่องของการลงทุนในอเมริกามากขึ้นไง พอการลงทุนในอเมริกาสูงขึ้นนะครับความต้องการดอลลาร์เนี่ยในการทำธุรกิจมันก็เพิ่มครับ สุดท้ายคือพอความต้องการเพิ่ม อันนี้แหละคืออันแรกนะครับลดภาษีเนี่ย ในระยะสั้นนะครับต้องบอกก่อนนะระยะสั้น สั้นแบบสั้นๆเลยนะครับ อันนี้ลบทอง แต่เรามองระยะสั้นไม่ได้ครับอย่างเดียว สิ่งที่เราต้องมองคือในระยะที่ยาวกว่านั้น นะครับ การลดภาษีพอ ความต้องการดอลลาร์เพิ่มทุกอย่างเพิ่ม เงินเฟ้อมันก็เพิ่มครับ เพราะว่าเกิดการลงทุนเนาะนะครับเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมา สิ่งที่ตามมาคือการลดภาษีก็ทำให้การจัดเก็บภาษีของอเมริกาเนี่ยลดลงหนี้ของอเมริกาเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้น อันนี้คืออย่างที่2ในมุมบวกนะ ครับพอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมันส่งผลอะไรบ้างล่ะ เฟดนะครับที่บอกว่าต้องคงดอกเบี้ยที่ประมาณสัก 4.25% ถึง 4.5% มันก็จึงเป็นสภาพที่บอกว่า ตอนนี้ลดไม่ได้เงินเฟ้อมันสูงเมื่อเช้าเราคุยกันแล้วนะครับว่า เฟดหลายคนก็มองว่าถ้าเงินเฟ้อสูงอ่ะลดดอกเบี้ยยาก แล้วการคงดอกเบี้ยในระดับที่สูงเนี่ยมันก็จะเกิด ใน วิกฤตตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจชะลอตัวหรือถดถอยวิกฤตหนี้สินนะครับวิกฤตในภาคธนาคารวิกฤตอสังหาวิกฤตในหุ้นและฟองสบู่แล้วก็การจ้างงานที่เพิ่มสูงขึ้นสุดท้ายมันก็ทำให้ดอลลาร์อ่อน อันนี้ในระยะกลางถึงยาวนะครับ แล้วก็ในระยะยาวเองเนี่ย มันบั่นทอนความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจสหรัฐอยู่แล้วครับเพราะว่าหนี้เยอะ แบ่งก่อนนะเราแยกกันชัดๆนะครับว่านโยบายภาษีแรกๆก็ดี นะครับเราถึงบอกกันทองมันน่าซื้อเพราะว่ามันลงแน่ นะครับจากความต้องการดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้น นะครับผมก็เลยทำให้ระยะสั้นนะทองต้องลงก่อนถ้าเป็นประเด็นเรื่องของนโยบายภาษีในอเมริกาที่ลดภาษีนะครับแต่ระยะไกลๆอ่ะ มีปัญหาแน่ถ้าทำไม่ดี อ่ะ นี่คือเรื่องของภาษีครับผม ไปกันต่อ อย่างที่3นโยบายที่3เรื่องอะไรดีล่ะ เรื่องพลังงาน นะครับในฝั่งของพลังงานของอเมริกา นะครับ พลังงาน ในฝั่งของพลังงานอเมริกา เราจะพบว่าทรัมป์มีการแต่งตั้งคนคนหนึ่งขึ้นมาซึ่งมีไอเดียเกี่ยวกับว่าเฮ้ย โลกร้อนขึ้นมันเกี่ยวอะไรกับสภาพอากาศนะครับเขาบอกว่าไม่สนจะผลิตน้ำมันให้เยอะขึ้น ถ้าอเมริกานะครับ มีการผลิตน้ำมันเยอะขึ้นมันจะเป็น2ด้านครับ1ในด้านที่ลบก่อนนะครับ ลดต้นทุนครับ ต้นทุนจากน้ำมันมันจะหาย2นะครับ อเมริกาพยายามบีบให้ รัสเซียเนี่ยขายน้ำมันกับทางยุโรปไม่ได้ ล่าสุดวันที่10มกราคมท่านก็เห็นแล้วว่า อเมริกามีการแบนเรือขนส่งน้ำมันนะครับประมาณ184ลำของรัสเซีย นะครับทำให้ขนส่งน้ำมันลำบากขึ้น เพื่ออะไรครับเพื่อให้อเมริกาเนี่ยแหละ นะครับเพื่อให้ซื้อน้ำมันกับอเมริกาเนี่ยแหละนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ทำนะครับผมหรือที่ไบเดนทำก็คุยกันแล้ว นะครับ ก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยในบริษัทน้ำมันนะครับ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นรายได้ที่เพิ่มขึ้น รัฐบาลก็จัดเก็บนะครับผม tax หรือภาษีนะครับได้เยอะขึ้นนั่นเอง รัฐบาลจะมีรายได้เยอะขึ้นนะครับจากเรื่องนี้ แล้วก็ทำงบขาดดุลลดลงนะครับก็คือไม่ต้องกู้เพิ่มนั่นแหละ เศรษฐกิจขยายตัวไหมขยายตัวครับ เพราะว่าบริษัทน้ำมันเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมันก็จะไปเจาะเรื่องของการบริโภคเนาะ นะครับแล้วก็มีการเรื่องของการลงทุนนะครับบวกลงทุน มันก็จะมีใหม่ๆมาเรื่อยๆ เศรษฐกิจมันถึงขยายตัว เศรษฐกิจขยายตัวของอเมริกาเท่านั้นนะครับดอลลาร์แข็ง ยุโรปก็ใช้น้ำมันแพงๆมานะครับนี่ก็คือบทเรียนนะครับที่ได้รับอันนี้คือประเด็นแรกอันนี้จะเป็นระยะสั้นๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงระยะกลางนะครับระยะ เนี่ยกับยาว สิ่งที่เจอก็คือว่าเงินเฟ้อมันจะสูง ถามว่าเงินเฟ้อมันสูงได้ยังไงอ่ะ ก็เศรษฐกิจขยายตัวไงครับ เงินมีมากขึ้นการบริโภคการลงทุนเยอะขึ้นเงินเฟ้อมันเพิ่ม แล้วเงินเฟ้อเพิ่มมันกลับไปลูปเดิมอันนี้ไม่อธิบายเพิ่มนะเรื่องของดอกเบี้ยหรือไอ้พวกเนี้ยเพราะว่าหน้าเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวซ้ำแล้วเดี๋ยวมันช้ำ นะครับนี่คือในภาพของพลังงานนะครับก็สุดท้ายในระยะกลางกับยาวนะครับ ดอลลาร์จะกลับมาอ่อนลงครับผม โอเค ไปกันต่อนโยบายต่อไปนะครับ นโยบายต่างประเทศครับขอต่างประเทศก่อนนะผู้อพยพอย่าพึ่งนะเดี๋ยวค่อยมานะครับเขียนผิด โอเคถ้านโยบายต่างประเทศจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่2เรื่อง1คือทรัมป์บอกว่าทรัมป์จะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนจบลงภายใน24ชั่วโมง นะครับ ไม่รู้จริงไหม นะครับถ้าจริงอ่ะทองลงแน่ๆเพราะว่าในฝั่งของภาพ safe haven นะครับ โอเคมันหายนะครับผม หายจริงด้วยนะครับ V E N โอเค safe haven มันหายนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ safe haven มันหายเพราะว่าไม่เกิดสงครามแต่ในระยะกลางอ่ะ เขาตั้งในฝั่งของ มาโก รูบิโอนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของทรัมป์นะครับเขาเนี่ย สนับสนุนการเป็นศัตรูกับจีนอิหร่านแล้วก็คิวบา เรื่องนี้มีประเด็น แล้วเรื่องกับจีนน่ะก็จะเป็นเรื่องไต้หวันนะครับอิหร่านก็จะเป็นในตะวันออกกลางนะครับคิวบาจะเป็นอเมริกาใต้ โอ้โห มันมีไปหมดแฮะ ถ้าความสัมพันธ์มันดูจะยุ่งเหยิงวุ่นวายรุนแรงนะครับ ทองจะเป็น safe haven ก็คือเป็นบวกต่อทองนั่นเอง ถ้านโยบายแต่เนี้ย มันจะเป็นระยะแบบ กลางนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นระยะกลางกว่าไอตัวของมาโกรูบิโอเนี่ยจะทำได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการทำแผนครับซึ่งจริงๆเขาทำแผนแล้วนะแต่ต้องมีการผ่านอนุมัติอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะ รับมือกับจีนอิหร่านคิวบาอย่างไรถ้ารุนแรงอ่ะ ทองต้องขึ้นครับ นี่คือนโยบายต่างประเทศ นะครับผม โอ้นโยบายต่างประเทศลืม mark เวลาซะด้วยนะครับ ไปกันต่อนะครับที่นโยบายการไล่ผู้อพยพนะครับ การไล่ผู้อพยพเนี่ย มันมีปัญหามันเป็นดาบสองคม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการไล่ผู้อพยพเนี่ย ที่ทรัมป์จะทำเนี่ย มันทำให้ตลาดการแข่งขันของแรงงานน้อยลงครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแรงงานมันลดลงครับ เพราะส่วนใหญ่ผู้อพยพอ่ะก็ต้องมาหางานทำ พอมาหางานทำเสร็จปั๊บอ่ะ แล้วโดนไล่กลับไป การแข่งขันน่ะมันจะแย่ลงครับ แล้วเรื่องของการผลิตสินค้าบริการรวมถึงการบริโภคอ่ะมันจะหาย เพราะคนที่อพยพมาเขาก็ซื้อของกินซื้อของใช้ไง คนเราต้องกินเนาะ ยิ่งปริมาณของประชากรในประเทศเขาเยอะขึ้นน่ะ มันก็ต้องกินต้องใช้เยอะขึ้นครับ มันไปบวกกับตัวของ C กับบวก I นะครับ เผลอๆได้ในฝั่งของ G ด้วย เพราะว่าบริโภคเยอะ ลงทุนเยอะ รัฐบาลน่ะเก็บ tax ได้เยอะขึ้น มันคือเรื่องนี้นะครับ แล้วพอไอ้พวกนี้หายอ่ะ แน่นอนว่ามันไปสู่ 1 ก็คือ C ลดลงนะครับ I ลดลง แล้วตามไปด้วยว่า ถ้าอยากจะได้แรงงานเพิ่มต้องขึ้นค่าแรงครับ แล้วการขึ้นค่าแรงท่านรู้อยู่แล้วว่า หลายคนไม่ต้องรอดูอเมริกาครับ รอดูไทยอ่ะ ไทยตอนขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ310 บาทเป็นยังไง เงินเฟ้อแบบกระจุยกระจาย แล้วแบบตอนนั้นนะจำได้เลยว่า โอ้โห พวกนิคมอุตสาหกรรมโอดโอยกันชิบหาย โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษครับ โอดกันมาก โอดกันมาก จึงทำให้เงินเฟ้อของบ้านเราอ่ะมันปรับตัวขึ้นจากไข่ราคา2 บาทอ่ะ แม่งขึ้นไป3 บาท 4 บาทอ่ะ โห เงินเฟ้อมันขึ้นอยู่แล้วครับ จากการขึ้นค่าแรงนะครับ ผมก็ไปในทิศทางที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่านะครับ สุดท้ายนะจะเห็นภาพประมาณนี้
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง